สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราก็ยังอยู่ในเรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันนะคะ แต่ในวันนี้นั้นเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อ เหตุการณ์ในอดีตที่มีผลต่อครอบครัวในปัจจุบันค่ะ เหตุการณ์ในอดีตที่มีผลต่อครอบครัวในปัจจุบันนั้น จะมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรบ้างนั้น เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะ ในช่วงเวลาจากอดีตถึงปัจจุบันนะคะ แต่ละครอบครัวจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่ควรจดจำนะคะ ซึ่งอาจเป็นเหตุการณ์ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวค่ะ เช่น ความขยันหมั่นเพียรของปู่ ย่า ตา ยาย ในการทำงานเพื่อสร้างครอบครัว การพัฒนาอาชีพที่บรรพบุรุษได้เริ่มไว้ ให้มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้ครอบครัวของเราได้อยู่สุขสบายมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในแต่ละครอบครัวอาจมีเหตุการณ์สำคัญที่มีผลทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในครอบครัว เช่น การย้ายบ้าน การย้ายโรงเรียน การสูญเสียบุคคลในครอบครัวเป็นต้น การเรียนรู้เหตุการณ์เหล่านี้นะคะทำให้เราเกิดความเข้าใจครอบครัวของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีเรื่องเล่าของหนูมีนานะคะ มาเล่าให้กับเด็กๆได้ฟังกันนะคะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนูชื่อมีนาค่ะ แม่เล่าให้หนูฟังว่า เมื่อตอนหนูยังเล็กๆ ครอบครัวของเราอาศัยอยู่ที่อยุธยา บ้านของเราเป็นบ้านไม้ ตั้งอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ แต่ต่อมาพ่อก็ต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ แม่และหนูก็ต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ แม่เล่าให้ฟังว่า บ้านหลังเดิมของเราที่กรุงเทพ เป็นบ้านชั้นเดียว แต่เมื่อครอบครัวเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้น คือน้องไม้และคุณตาคุณยาย ที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพด้วย ทำให้บ้านของเราคับแคบ พ่อและแม่จึงปลูกบ้านหลังใหม่เป็นบ้านตึกสองชั้น และมีห้องสำหรับทุกคน พ่อและแม่บอกว่า บ้านของเราถึงจะหลังไม่ใหญ่ แต่ก็ทำให้ครอบครัวของเราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะทุกคนในครอบครัวรักและสามัคคีกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อได้ฟังเรื่องเล่าของหนูมีนาแล้ว เรามาสรุปเรื่องราวของหนูมีนาพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ในอดีตมีนาอยู่ที่อยุธยา ปัจจุบันมีนาอยู่ที่กรุงเทพ เมื่อคุณพ่อย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ ทำให้มีนาต้องย้ายที่อยู่ ผลกระทบต่อมีนา มีนาต้องย้ายที่อยู่ มีนาต้องย้ายโรงเรียนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องเล่าของหนูมีนา ข้อที่หนึ่ง ในอดีตมีนาอยู่ที่ใด และปัจจุบันมีนาอยู่ที่ใด ข้อที่สอง การที่พ่อต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ เกิดผลกระทบต่อมีนาอย่างไรบ้าง ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ